อ่า กัปตันเรือนะคะ ได้ทำการไลฟ์เล่าเรื่องราวไปแล้ว วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรองกัปตันนะคะ ที่จะมาไลฟ์เล่าโมเมนต์นะคะ คืออย่างนี้ทุกคน คือเมื่อวานเนี้ยหนูอะลืม iPad ไว้ที่ห้องซ้อม แล้วมันดึกแล้วหนูก็กลัวมากค่ะทุกคน หนูอะเลยให้คานิ้งลงไปเป็นเพื่อน พอให้คานิ้งลงไปเป็นเพื่อนเสร็จปุ๊บ ก็เลยเดินแบบมาที่ห้องครัวแล้วเจอพี่มามิงพอดี แล้วเสร็จปุ๊บอะเหมือนก็แบบเหมือนพี่มามิงอยู่ดีเขาก็แก้ตัวว่าแบบ คือ คือตอนนั้นไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ แต่แบบพี่มามิงอะอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ว่าแบบเนี่ยจริงๆแล้วอะคือพี่อะต้องแบบว่าต้องลองชุดนู่นนี่นู่นนี่แล้วมันไม่มีเสื้อคนอื่นให้ใส่ เห็นเสื้อคณิงแบบว่าแขวนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบก็เลยพี่เขาก็เลยให้ใส่ หนูก็เลยแบบไม่มีใครไม่มีใครถามอะไรเลยนะ แต่นางร้อนตัวค่ะทุกคน อะไรก็ไม่รู้แบบอยู่ดีก็ร้อนตัวแล้วทุกคนก็งงมากว่าแบบฮะอะไรอะพี่มิงไม่มีใครถามเลยแค่เดินลงมาเฉยๆอะไรอย่างงี้ เสร็จปุ๊บจ้า หนูก็แบบเหมือนเห็นรองเท้าพี่มิ้ง แล้วพี่มามิงก็แบบหนูอะก็แซวพี่มิ้งว่าแบบเอ้ยรองเท้าแตงโมรองเท้าแตงโมอะไรอย่างเงี้ยคณิงอะที่อยู่ข้างๆหนูอะก็พูดประมาณว่าเนี่ย เนี่ยหนูอะอ๋อหนูถามค่ะถามพี่มิ้งว่าซื้อที่ไหน พี่มิ้งแล้วคณิงอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าแบบ แม่สั่งให้ไม่ใช่หรอ แล้วทุกคนตรงนั้นก็คืองงว่าแบบ เฮ้ยรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแล้วพี่มิ้งก็เหมือนตกใจแล้วก็ถามว่าแบบรู้ได้ไงอะไรอย่างงี้ เออนั่นแหละแล้วแบบเขาก็แบบเหมือนพูดว่าเออก็เป็นแฟนกันก็เลยรู้หนูก็แบบ จบค่ะ ไม่ต้องพายไม่ต้องปั่นไม่ต้องอะไรแล้วจ้ะก็คือรู้แล้วก็คือสรุปก็คือ
ตอนนี้เขากำลังมุงมิงกุงกิงกันค่ะ มีความหยอดตาให้แต่หนูถ่ายไม่ทัน เสียใจมากค่ะ เขาเห็นหรือเปล่านะ เขาไม่เห็นค่ะทุกคน หรือว่าเขาเห็น แต่กล้องแตกมาก
มิงนะเป็นแฟนกันจริงๆนะคะทุกคน